ต่อมาเราจะมาทำการเปิดเครื่องนะครับ เพื่อ test สเปคเครื่องต่างๆกันเลยนะครับผม สำหรับตัว Redmi Pro นะครับ ทาง Xiaomi เนี่ยก็ทำรุ่นย่อยออกมาทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ก็คือตัว Redmi Pro ตัว Standard Edition นะครับ ก็จะเป็นตัว RAM 3 GB ROM 32 นะครับ ใช้ CPU Helio X20 นะครับ แล้วก็ตัวที่เรารีวิวตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว Redmi Pro นะครับ High Edition นะครับ ก็คือใช้ตัว CPU เนี่ยจะเป็น Helio X25 นะครับ แล้วก็ RAM 3 เหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัว Redmi Pro Exclusive Edition นะครับ ก็จะเป็นตัว ROM 128 GB แล้วก็ RAM 4 GB นะครับ ใช้ CPU Helio X25 เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องมานะครับ ก็สามารถเลื่อนปลดล็อกได้เลยนะครับ การสัมผัสการไหลลื่นต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Xiaomi นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับตัว MIUI เวอร์ชัน8 แล้วนะครับ เป็น Android 6.0 นะฮะ นี่ตัวที่เราใช้ในการถ่ายรีวิวจะเป็นตัว นี่ฮะ 64 GB RAM 3 นะครับผม Redmi Pro นะครับ ครับสำหรับตัว วิดีโอรีวิวตัวนี้นะครับ ทางทีมงานขออนุญาตนะครับ อาจจะใช้ในการแคปจอนะครับนี่ฮะใช้โปรแกรม AZ Screen นะครับในการ ทำรีวิวนะครับ เนื่องจากตัวจอของตัว Redmi Pro เนี่ยเป็นจอแบบ OLED นะครับ สังเกตดูว่าอัตราการกระพริบของภาพเนี่ยมันจะมากกว่าจอพวก IPS นะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็คือลองเอามือถือฮะเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายพวกจอที่เป็น OLED นะครับ พวกจอ LED อ่ะของคอมพิวเตอร์นะฮะ ถ่ายดูเนี่ยภาพมันก็จะเป็นกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยแอดมิน กลัวว่าจะมองแล้วแบบไม่รู้เรื่องนะครับ เราก็จะใช้การ แคปจอนะฮะอัดวิดีโอที่หน้าจอแล้วก็พูดบรรยายแบบนี้ไปละกันเนาะอันนี้เปรียบเทียบให้ดูว่าอันนี้เป็นจอ IPS นะครับใน Mi 5 และอันนี้เป็นจอ OLED นะครับ นี่มันมีการกระพริบอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้นะครับ ทางแอดมินก็เลยขออนุญาตนะครับในการถ่ายรีวิวแบบ แคปจอนะครับ หรือว่า อัดวิดีโอจากภาพหน้าจอแทนละกันนะ ต่อมานะครับเรามาทำการ test นะครับสเปคเครื่องนะครับ ด้วยโปรแกรม AnTuTu กันเลยนะครับ คะแนนที่ได้นะครับอยู่ที่ 91,792 คะแนนนะครับผม ต่อมานะครับเรามาลองดูสเปคตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัว Redmi Pro นะครับผม ก็เป็นตัวแบรนด์ Xiaomi นะครับรุ่น Redmi Pro ตัวที่เราทำมารีวิวตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว แรมนะครับ3 จิก ROM 64 จิกนะครับเรามาทวนสเปคให้ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับตัว Redmi Pro เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน 3 เวอร์ชันนะครับ เวอร์ชันแรกก็คือตัว Standard นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว CPU Helio X20 นะครับ แล้วก็ ROM 32 RAM 3 จิกนะฮะ ตัวต่อมาเนี่ยจะเป็นตัว High นะครับ ก็คือตัวที่เรานำมารีวิวตัวนี้เนี่ย จะเป็นตัว RAM 3 จิกนะครับ แล้วก็ ROM 64 จิกแต่ว่า CPU ที่ใช้เนี่ยจะเป็นตัว Helio X25 นะครับผม แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัว Exclusive นะครับ ตัว Exclusive เนี่ยจะเป็นตัว ROM นะครับ 128 จิกนะครับ แล้วก็ RAM 4 นะฮะ แล้วก็ CPU ที่ใช้จะเป็นตัว Helio X25 เช่นกันนะครับ เรามาว่าในเรื่องของตัวที่เรานำมารีวิวนะครับนี่ฮะจะเป็นตัว RAM 3 นะครับ ROM 64 CPU ที่ใช้นะครับจะเป็นตัว MT 6797T นะครับ หรือว่า Helio X25 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 10 core นะครับ แบบ 64 บิตเข้าไปดูนิดนึง นี่ฮะจะเป็น core ที่ 1 ถึง core ที่ 9 เห็นไหม0ถึง 9 ก็ทั้งหมด 10 core นะครับ แล้วก็มาว่าในเรื่องของตัวการ์ดจอนะครับ ตัวนี้นะครับใช้การ์ดจอ Mali T880 เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นเกมต่างๆเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าตัว Helio นะครับหรือว่าพวก MediaTek เนี่ยการเล่นเกมหรือว่าการใช้งานเนี่ยจะลื่นไหลไหมนะครับ ด้วย CPU เองนะครับเป็นแบบ 10 core นะฮะแล้วก็ใส่การ์ดจอตัวนี้มานะครับ Mali T880 เนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องการเล่นเกมเนี่ยรับรองครับว่าลื่นไหลสบายๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำตัวรีวิวตัวเกมให้ดูแบบจุใจเลยนะครับแบบตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับหน้าจอขนาด 5.5 นิ้วนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD นะครับ 1080p นะครับ จอตัวนี้นะครับเป็นจอแบบ OLED นะครับผม ต่อมาเรามาลองเรื่องของตัว Multi Touch นะครับ ว่าทั้งหมดกี่จุดนะฮะ นี่เลย ตัว Multi Touch ก็มีทั้งหมด 10 จุดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวกล้องคู่นะครับ ใช้เซ็นเซอร์ของ Sony นะครับผม ความละเอียดกล้องเนี่ยอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็นกล้องคู่ตัวแรกของทาง Xiaomi ที่ทำออกมาเลยก็ว่าได้นะครับ ตัว Redmi Pro ตัวนี้ แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์นะครับของตัว Redmi Pro เนี่ยด้านหลังเนี่ยใช้ของตัว Sony นะครับ IMX 258 นะครับผม แล้วก็กล้องด้านหน้าเนี่ยก็มีความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้ความจุมากถึง 4,050 มิลลิแอมเลยนะครับผม นี่ก็เป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของตัวเครื่อง Redmi Pro นะครับ คะแนนที่ได้จากการ test นะครับจากโปรแกรม Nina Mark II นะครับอยู่ที่ 58.3 fps นะครับ สังเกตนะครับก็จะเป็นตัวโมเดล Redmi Pro นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 1920 x 1080 นะครับ การ์ดจอใช้ตัว Mali T880 นะครับผม